พอไหม
อืม แล้วก็เดี๋ยวไปดูในเต็นท์เปียกไหม
ไม่มี ตรงมุ้งไม่หยดนะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ถ้าหยดก็คือน้ำหยดมาที่แผ่น
อืมใช่
หรือวันนั้นปิดไม่ดี
ใช่ ไม่มี
แต่ไม่รู้ว่าเวลาฝนตกมันไม่เหมือน
ไม่มีเนี่ยแหละ
ถ้าจะบอกว่าเวลาฝนตกมันไม่เหมือนเวลาราดน้ำหรือเปล่า
น้ำไม่เข้าเลย ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมากางเต็นท์จุดชมวิวป้อมปี่นะครับ ผมได้มา อ่า K2 Sniper นะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท อ่า เขาจะแถมอันนี้มาให้ด้วย แถมกาวชีตมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็แถมโคมไฟ เต็นท์ตัวนี้จะเล็กกว่าตัว K2 Fortress นะครับ มันจะไม่ใช่เต็นท์เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะเดี๋ยวนะ เต็นท์มันถ้าวางอย่างนี้มันต้องหันไปไง
แล้วแต่ แต่วันนั้นน่ะที่นอนอะลมมันมาจากทางนู้นนะ
อืมอืม เหรอ ครั้งแรกของผมนะครับ สำหรับตัวนี้นุ่มมากเลย เบามาก
โลกนั้นเมื่อกี้อยู่ไหน
อันนี้ไฟ ไฟชีตนะครับ พื้นเต็นท์เป็นแบบมันไม่เหมือน Fortress อ่ะ นี่นะครับ
ปกติไหมอ่ะน่าจะเคลือบกันน้ำเพิ่มขึ้นไม่ใช่หรอ
เสา ฮะ ใช่ กันน้ำมันเยอะอะ แล้วก็เป็นอีกสเปคหนึ่ง ไม่เคยจับเสาอลูมิเนียมมาก่อนนะครับ มันดูดดึงๆเลยอ่ะ นี่นะครับ แค่เนี้ย สมอโบก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองตัว ได้ค้อนมาใหม่แล้ว ค้อนที่ต้องการ ทะแยง เอาเสาสอดไว้ก่อนนะครับ เราก็ติดจากข้างล่างขึ้นมาเลย ทีนี้ก็ตรงกลางเนี่ย เอาเนี่ยมาผูก อย่างนี้ก็ได้แล้ว มันเป็นมุ้งหมดเลยนะ
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงสมอแล้วใช่ไหมเฮ้ยเหมือน K2 ของพี่โยเลยอะ
ใช่
ไซส์เดียวกันเลยเนี่ย
มันจะมีด้านที่เป็นประตูนะครับ ซิปคู่กับซิปเดี่ยวนะครับ อันนี้ซิปเดี่ยวไว้อันนี้ล่าง
ให้มันคือหนา
เราก็ทำส่วนที่ตึง
อืม
มันจะมีเชือกอยู่ข้างในนะครับ
เฮ้ยอันนี้เอาไว้มัดประตูเหรอมัดเข้ามาแล้วก็เกี่ยวปะน่าจะใช่ก็เวลาหมุนเปิดละม้วนเข้ามาไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ สมอบกตัวหนึ่งคือมามาดึง flysheet ที่ ตัวข้างหลังนะครับ เปิดก็เปิดได้ข้างหนึ่ง แบบนี้ จะมีเส้นเดี่ยวกับ ตัวล็อกตรงนี้ นะครับ ถ้าเชือกมันเข้ามันก็ล็อก เลื่อนออกมาให้มันได้ระยะก่อนนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปก่อน แล้วเราก็ค่อยดึงนะครับ ปรับ ปรับให้มันตึง โอเค เดี๋ยวมาดูผลงาน สำหรับครั้งแรกของผมนะครับ K2 Sniper นี่ โอเคครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็ เดี๋ยว review การใช้งานเดี๋ยวไปดู ในบล็อกหลังจากการใช้งาน มาแล้ว เรื่องของการระบายอากาศก็เรื่องของขนาดตัวนี้ก็จะเล็กลง ซึ่งมันก็จะ แปลกๆหรือเปล่า คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
And I can always hold just a little more. And there are things that I know are true. As we shine on, they'd say, how bright do you think you are? So hold on, they'd say, do you have a little more? The two souls make me whole. They push and pull inside. I don't know what, I don't know, but I tend to cry.
ปิดก่อนครับ
Can always ghost through the dark graveyard.
โอ้ย
See just what I'm missing.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สะดุดอีก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
Fly way up over
ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้มี
some overcast dark gray town.
มีน้ำกระเด็น ซึ่งเราก็ปิด
And dream I am in the fog.
ตัวข้างนอกแล้วเมื่อกี้
So shine on. They'd say, how bright do you wanna be?
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปก็แล้วแต่
So hold on.